สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำขาตั้งสามขาค่ะค่ะซึ่งขาตั้งสามขาที่เรานำมาในวันนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อ BOSCH ค่ะค่ะจะเป็นตัวนี้นะคะค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น บี ที หนึ่งห้าศูนย์ นะคะเกลียวห้าส่วนแปดนิ้วค่ะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะวัสดุนะคะจะทำจากอลูมิเนียมค่ะค่ะมีน้ำหนักเบานะคะแล้วก็มีความแข็งแรงค่ะค่ะตัวนี้นะคะจะมีความสูงของขาตั้งนะคะอยู่ที่ห้าสิบสองเซนติเมตรค่ะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เซนติเมตรนะคะค่ะตัวนี้สามารถปรับระดับความสูงนะคะด้วยกันนะคะได้ทั้งหมดสามระดับค่ะค่ะสำหรับระดับแรกนะคะจะมีความสูงนะคะอยู่ที่ห้าสิบสองเซนติเมตรนะคะค่ะถ้าเราต้องการจะทำการปรับระดับความสูงของขาตั้งเพิ่มนะคะให้เรานะคะทำการปลดล็อกตัวนี้ออกนะคะค่ะนี้นะคะเขาก็จะมีความสูงเพิ่มนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเซนติเมตรค่ะค่ะต่อมานะคะถ้าเรานะคะต้องการจะทำการปรับระดับความสูงนะคะของขาตั้งสามขาเพิ่มนะคะให้เราทำการปลดล็อกตรงนี้ออกนะคะค่ะสำหรับด้านข้างตัวนี้นะคะจะเป็น clamp lock ค่ะค่ะ clamp lock ตัวนี้นะคะเราสามารถคลายล็อกออกนะคะแล้วก็ทำการหมุนปรับระดับความสูงนะคะของขาตั้งนะคะเพิ่มได้ค่ะขานี้นะคะเขาก็จะมีความสูงนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เซนติเมตรค่ะค่ะสำหรับตรงกลางตัวนี้นะคะจะเป็นเกลียวของขาตั้งนะคะค่ะขาตั้งตัวนี้นะคะจะมีเกลียวนะคะอยู่ที่ห้าส่วนแปดนิ้วค่ะค่ะและด้านข้างตัวนี้นะคะจะเป็นลูกน้ำฟองกลมค่ะค่ะสำหรับขาตั้งสามขาตัวนี้นะคะจะเหมาะกับการใช้งานนะคะร่วมกับเลเซอร์นะคะได้หลายรุ่นค่ะค่ะยกตัวอย่างนะคะจะใช้งานร่วมกับ BOSCH จี แอล แอล ห้า ห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะคะ BOSCH จี แอล แอล สาม หนึ่งห้า เอ็กซ์ ค่ะค่ะ BOSCH จี แอล แอล ห้า สี่ศูนย์ อี ค่ะค่ะและ BOSCH จี แอล แอล แปด สี่ศูนย์ อี นะคะเป็นต้นค่ะค่ะสำหรับขาตั้งสามขา BOSCH บี ที หนึ่งห้าศูนย์ เกลียวห้าส่วนแปดนิ้วตัวนี้นะคะค่ะจะมาพร้อมกับกระเป๋าใส่ตัวขาตั้งนะคะค่ะราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะค่ะสินค้าของเราค่ะรับประกันอยู่ที่หกเดือนค่ะค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจค่ะสามารถแวะเข้ามาเลือกรับชมสินค้าก่อนได้นะคะที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะค่ะร้านนะคะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทอยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนนะคะค่ะหรือว่าลูกค้าค่ะสามารถโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะค่ะและลูกค้านะคะสามารถ add ไลน์ค่ะเพื่อสั่งซื้อสินค้าได้ค่ะที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ